และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการจัดจังหวัดสุพรรณบุรีที่จะมาร่วมค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะทราบว่ามีความร่วมมือด้านการจัดการเรียนรู้กับภาคีเครือข่ายในวันนี้ภาคีเครือข่ายที่แข็งแรง เพื่อการดำเนินงานร่วมกัน
โลกทัศน์การส่งเสริมการเรียนรู้ และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการ
โดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นการแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันนะครับในการจัดการศึกษาในพื้นที่บุรีร่วมเป็นสักขีพยานในการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ครับ เชิญท่านได้จับปากกาค้างไว้นะครับ เพื่อให้เกิดความสุพรรณบุรี ศาสนานะครับท่านหลายๆส่วนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานการพัฒนาการศึกษาในจังหวัดสุพรรณบุรีครับ และได้เรียนเชิญนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี SCE นะครับ จากพัฒนาชุมชนนะครับ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี เรียนนะครับ ดังนั้นจึงถือว่าเป็นภารกิจที่หนัก กิจกรรมต่างๆนะครับ ของสกลจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นอธิบดีสงฆ์ใหญ่นะครับก็ต้องได้รับการประสานจาก
ใช่ครับเพื่อ เพราะ